วอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 ได้ 8 ทีมที่จะมาเล่น final ที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่น ฝากกดไลค์ฝากกด Follow แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การแข่งขัน VNL 2024 นะครับ ประเภททีมหญิงจะมีทั้งหมด 16 ทีม ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ โดยจะมี 3 สนาม 3 week นะครับ แล้วแต่ละทีมก็จะแข่งทั้งหมด 12 แมตช์นะครับ แล้วก็เอาทีมที่ดีที่สุดนะครับ 8 ทีมมาเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพนั่นเอง แต่กติกาก็คือใน 8 ทีมจะต้องมีไทยเข้ามาร่วมด้วย ดังนั้นผลการแข่งขันรอบคัดเลือกเสร็จแล้ว ทีมที่ได้มาเล่นต่อที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 8 ทีม มีดังต่อไปนี้ ทีมที่ 1 นะครับ บราซิลยานแม่ของเราปีนี้ถือว่ามาแรงที่สุด ที่สุดของที่สุดจริงๆ เพราะว่า 12 นัดที่แข่งไปก็คือไม่แพ้ใครเลย บราซิลไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียว ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ มาปีนี้คือมาแรงแซงทางโค้งสุดๆ และทีมที่ได้ที่ 2 ก็คือทีมอิตาลีนะครับ ทีมอิตาลีเริ่มต้นอาจจะสตาร์ทไม่ดีนะครับ เพราะว่าอีโกนูไม่ได้มาเล่น แล้วพอสนาม 2 สนาม 3 ก็ทำได้ดีมากๆ ก็สามารถมาเป็นที่ 2 ของจากทั้งหมด 16 ทีมได้ ส่วนทีมที่ 3 นะครับ เป็นโปแลนด์เป็นอีกทีมแกร่งจากยุโรปทีมหนึ่งที่ถือว่ามาแรงมากๆในปีนี้นะครับ ก็จริงๆใน 2 สัปดาห์แรกก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์สุดท้ายที่เพิ่งแข่งไปก็แพ้ 2 นัดคือแพ้ให้กับบราซิลกับแพ้กับจีนนะครับ ก็ทำให้โปแลนด์มาที่ 3 ส่วนที่ 4 นะครับ เป็นจีนที่อาจจะออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน week แรก แพ้แคนาดาแพ้ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็เอาผู้เล่นเก่าเก่าๆมาเสริมทัพไม่ว่าจะเป็น week ที่ 2 ที่เอาจูถิงมาช่วย แล้วก็ week ที่ 2 ที่ 3 ก็จะมีจางฉางหนิงมาช่วยอีกนะครับ ก็ทำให้ทีม China นะครับ ทีมจีนของเราก็กลับมาแกร่งเป็นสมราคาที่เป็นตัวแม่ของฝั่งเอเชียนะครับ ก็ถือว่ามาแรงมากๆ เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะตุรกีไป 3-0 เรียกว่าโอ้โหจีนมาแรงมากๆ ส่วนทีมที่ 5 นะครับ ก็เป็นทีมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทีมญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในเอเชียที่ถือว่าเป็นแนวหน้าของวงการวอลเลย์บอลแล้วครับ ถ้ายังไงก็ต้องมีญี่ปุ่นอยู่แล้ว ส่วนทีมที่ 6 นะครับ ทีมตุรกีนะครับ ก็เป็นอดีตมือหนึ่งของโลกนะครับ ที่แบบมือหนึ่งประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาก็คือเขาฟอร์มดีที่สุด แล้วก็ในรอบนี้ก็จริงๆก็ทำผลงานดีนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์ 2 สัปดาห์สุดท้ายอาจจะแพ้ 2 นัดติดอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้มาที่ 6 นะครับ ส่วนทีมที่ 7 ที่ได้qualify มาเล่นรอบ final ที่กรุงเทพก็คือทีม USA นะครับ ที่จริงๆเกือบไม่ได้มา แต่นัดสุดท้ายสามารถเอาชนะญี่ปุ่น 3-0 เซตมาได้ก็ทำให้ อเมริกา qualify นะครับ เป็นทีมที่ 7 ในการคว้าตั๋วมาเล่น VNL รอบ final ที่กรุงเทพมหานคร และแน่นอนครับ แข่งที่ไทยก็ต้องมีไทยเป็นเจ้าภาพก็ต้องได้เล่นด้วยนะครับ ดังนั้นสาวไทยนะครับได้ qualify อัตโนมัติมาเล่นเป็นทีมที่ 8 ถือว่าเป็นทีมที่ 8 ของ การ qualify มาเล่น VNL 2024 รอบ final ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ อันนี้ก็เป็น 8 ทีมที่ qualify เรียบร้อยแล้วที่จะมาเล่นกรุงเทพเริ่มแข่งวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 นะครับ โดยการแข่งจะเป็นการน็อกเอาท์นะครับ จาก 8 ทีมเหลือ 4 ทีม จาก 4 ทีมก็ไขว้กันเพื่อไปชิงกับ เพื่อชิงที่ 3 นะครับ โดย 8 ทีม ที่มาแข่งนะครับ จะ เอาที่ 1 กับที่ 8 มาเจอกันที่ 2 กับที่ 7 มาเจอกัน มาดูนะครับว่า แต่ละทีมใครจะเจอใครบ้างนะครับผม คู่แรกนะครับบราซิลนะครับที่ qualify มาเป็นอันดับหนึ่งไม่แพ้ใครเลยในรอบคัดเลือก แล้วก็เป็น World Ranking Number 1 ณตอนนี้นะครับ จะเจอกับสาวไทยนะครับโหเรียกว่างานหนักของสาวไทยแน่นอน เพราะว่าสาวไทยปัจจุบันเป็น World Ranking อันดับที่ 14 นะครับ ก็มาเจอกับอันดับที่ 1 ก็แน่นอนครับ ก็เป็นงานยากแต่ก็ นั่นแหละครับ เล่นในบ้านแล้วก็เชียร์เต็มที่ และเอาจริงๆ เราว่าก็ แฟนคลับ สาวไทย แฟนคลับสาวไทยก็เยอะแฟนคลับ สาวบราซิลก็เยอะนะครับ แมตช์นี้น่าจะสนุกนะครับ เรียกว่าแบบไม่รู้จะเชียร์ใครดีนะครับ ก็เป็นแมตช์ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจแมตช์หนึ่ง คู่ต่อมาเรียกว่า หยุดโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นทีมที่ได้ที่ 2 ของรอบคัดเลือกนั่นคือทีมอิตาลีนะครับ จะเจอกับทีม USA นะครับ อิตาลีก็โหตอนนี้เป็นดีกรีเป็นที่ 2 ของโลกนะครับ จะเจอกับ USA ซึ่ง USA ก็ถือว่าแกร่งมากๆตลอดกาลอยู่แล้ว เพราะว่า โอลิมปิกล่าสุดปี 2020 เขาก็ได้เป็นแชมป์โอลิมปิกก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาคู่นี้ ก็น่าดูนะครับ ใครสามารถซื้อตั๋วเข้าไปดูได้ก็ เรียกได้ว่าถือว่าเป็น คุ้มค่าคนดูแล้วกันครับ คู่ที่ 3 นะครับ ก็ เป็นศึกระหว่าง ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด 2 ทีมนะครับ ก็คือโปแลนด์เจอกับตุรกีนะครับ ตุรกีเป็นมือวางอันดับที่ 3 ของโลกเจอกับตุรกีมือวางอันดับที่ 4 ของโลก เรียกได้ว่าคู่นี้ก็สนุกแน่นอน เพราะว่า เป็นคู่ที่มีเกมบุกที่หนาแน่นนะครับ ตุรกีก็มีวากัสนะครับ ส่วน โปแลนด์ก็มีสตีเซียนะอ่านว่าสตีเซียอ่ะ สองคนนี้ก็เรียกว่าเป็นดาวตบที่บรรลือโลกนะครับ บอกได้เลยว่าบรรลือโลกเรียกว่าแบบ top form ของการตบจริงๆ คู่นี้ก็น่าจะมัน บอกตามตรงการแข่งขัน VNL รอบสุดท้ายเนี้ยมันเหมือนเป็น โอลิมปิกย่อมๆนะครับคิดว่าทุกทีมน่าจะจัดเต็มนะครับ น่าจะสนุกนะ คู่สุดท้ายนะครับที่ 4 เจอกับที่ 5 นะครับที่ 4 นั่นก็คือทีมไชน่านะครับ เจอกับทีมญี่ปุ่นนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีของความเป็นชิงความเป็นตัวแม่ของเอเชียนะครับว่าใครกันแน่คือที่สุดของเอเชีย แมตช์นี้ก็ น่าดูว่าแบบ คือตอนนี้ ฟอร์มผู้เล่นของจีนน่ะถือว่า top form มากๆถือว่ากำลังมาแรงมากๆนะครับ แต่แมตช์ล่าสุดที่เจอกัน ในการแข่งขัน VNL รอบคัดเลือก ปรากฏว่าญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเอาชนะจีนไปได้ ดังนั้นแมตช์นี้น่าจะสนุกน่าจะเป็นการล้างตาหรือว่าเป็นการย้ำแค้น ก็ต้องติดตามดูนะครับว่า ใครจะเหนือกว่าใครระหว่างตัวแม่เอเชียทั้งสองอย่าง Japan แล้วก็ China นะครับ ก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับ เริ่มแข่งรอบ final เริ่มตัด เป็นน็อกเอาท์นะครับ ถ้าใครแพ้ก็คือตกรอบเลยในรอบนี้ จาก 8 ทีมก็จะเหลือ 4 ทีม เริ่มแข่งวันที่ 20 นะครับ 20 กับ 21 เนี่ยจะเป็น รอบ quarter final นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 22 ก็จะเป็น semi-final นะครับ หรือว่ารอบ 4 ทีม ส่วนรอบชิงก็คือวันที่ 23 วันอาทิตย์นั่นเอง ก็ฝากเชียร์นะครับ ใครสามารถซื้อตั๋วได้ก็ถือว่าโชคดีไป เพราะว่าโหทีมระดับตัว top ของโลกเท่านั้น มาเล่นก็เรียกได้ว่า เหมือนกับใครไม่ได้ไปดูโอลิมปิกแต่ได้ดูแมตช์ VNL รอบนี้แทนก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า คงหนีไม่เกินนี้ครับแชมป์โอลิมปิกก็คืออยู่นี้นี่แหละเผลอๆอาจจะเป็นแมตช์ที่แข่งเหมือนกับโอลิมปิกเลยก็ว่าได้นะครับ ฝากติดตามเชียร์สาวไทยด้วย แล้วก็เชียร์ วอลเลย์บอลคู่อื่นๆด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับจะเจอกันถ้ามีข่าวสารอัปเดตว่าวันไหนคู่ไหนเจอกันเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ